ครับอยากจะทราบว่าเวลาเราเวทหรือเราเล่นไปเนี่ยครับอยากจะมีการหายใจ อยากรู้ว่าหายใจอย่างไรแล้วเป็นธรรมชาติจริงๆเวลาเล่นไม่ต้องมาโฟกัสเรื่องการหายใจไงฮะเวลาเราโฟกัสเรื่องการหายใจเสร็จเนี่ยเราจะลืมไปโฟกัสเรื่องอื่นทุกทีเลย ครับ
สวัสดีครับ วันนี้รายการ Serious Workout นะครับ โดย Fitjunctions เราจะมาสอนท่านผู้ชมหายใจให้ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับท่าออกกำลังกายหลาย ๆ ท่านะครับ ปัญหาของคนหลายคนเนี่ยคือการที่ไม่รู้ว่าออกกำลังกายแล้วหายใจยังไงนะครับทำให้เกิดปัญหาหลัก ๆ ก็คือเหนื่อยง่ายนะครับ หน้ามืดนะครับ อาจจะมีการวิงเวียน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออาจจะทำให้ออกกำลังกายได้ไม่เต็มที่นั่นเองนะครับ ซึ่งสาเหตุนะครับก็มาจากการที่ร่างกายของเราเนี่ยเวลาออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมันมีคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราหายใจไม่ถูกเนี่ยนะครับจะมีคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในร่างกายมากเกินไปนะครับ ซึ่งเวลาอยู่ในร่างกายเยอะๆทำให้ร่างกายเกิดสภาวะเป็นกรดมากขึ้นนะครับ การที่เราไม่หายใจออกให้ถูกต้องนะครับทำให้ร่างกายมีสภาวะเป็นกรดทำให้เกิดอาการที่เหนื่อยง่าย แล้วก็เกิดอาการที่เอาง่ายๆคือรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวนั่นเองนะครับทีนี้เวลาเรายกเวทหรือออกกำลังกายหนักๆนะครับมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า lactic acid นะครับซึ่ง lactic acid เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเวลาเรายกเวทอาจจะประมาณ 8-12 ครั้งนะครับเกิดขึ้นในกล้ามเนื้อของเรา เวลา lactic acid เนี่ยเกิดขึ้นนะครับก็จะเกิดอาการที่เราแสบนะครับหรือว่าเกิดอาการเมื่อยนั่นเองในระหว่างที่ออกกำลังกายนะฮะซึ่งเวลาเราหายใจออกนะครับเราจะหายใจออกเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป ส่วนเวลาเราหายใจเข้าเราจะเอาออกซิเจนเข้ามานะครับซึ่งเวลาเราเอาออกซิเจนเข้ามาเนี่ยออกซิเจนมีส่วนช่วยในการขับ lactic acid ออกจากร่างกายนะครับแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นเวลาออกกำลังกายนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายแล้วหายใจไม่ถูกวิธีนะครับทำให้เกิด lactic acid build up นะครับทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับอาจจะเมื่อยง่าย แล้วก็มีปัญหาเรื่องเหนื่อยง่าย หายใจไม่ออกนั่นเองนะครับโอเคนะครับวันนี้เนี่ยเราก็มีเทคนิคการหายใจหลาย ๆ แบบมาทำให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับสำหรับวิธีแรกที่เราจะมานำเสนอกันวันนี้นะครับก็คือการหายใจตามลักษณะการเกร็งของกล้ามเนื้อนะครับซึ่งการเกร็งของกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย 2 แบบ คือการเกร็งแบบ concentric นะครับหรือการเกร็งขึ้นนะครับแล้วก็การเกร็งแบบ eccentric ซึ่งเป็นการต้านลงนะครับผมซึ่งลักษณะการเกร็งแบบนี้พีมา ซึ่งลักษณะการเกร็งแบบ concentric กับ eccentric นะครับก็จะมีการหายใจง่ายๆ ให้ทำให้ดูนะครับ concentric เนี่ยก็คือการเกร็งขึ้นขอ curl เวลาเราเกร็งขึ้นนะครับหรือว่าเกร็งกล้ามเนื้อเนี่ยก็หายใจออกนะครับแล้วก็เวลาต้านลงนะครับเราก็หายใจเข้า โอเคปุ๊บขึ้นหายใจออกนะครับดังนั้นเนี่ยลักษณะการเกร็งแบบนี้นะครับก็จะเป็นไปตาม tempo นะครับเช่นเวลาเราเกร็งขึ้นเนี่ยก็จะพยายามออกแรงแบบฉับพลันนะฮะส่วนเวลาเราต้านใช่ไหมครับก็จะเป็น tempo แบบ3ประมาณ2-3 วินาทีนะครับเราก็จะพยายามหายใจเข้าให้เต็มปอดในลักษณะนี้นะครับ สำหรับการเลือกวิธีหายใจแบบ concentric eccentric นะครับก็ง่ายๆเลยคือเอาที่เหมาะกับตัวเองนะครับอย่างผมเนี่ยเวลาเล่นเนี่ยบางท่าเนี่ยผมจะชอบเล่นแล้วค้างไว้นานๆนะครับซึ่งถ้าเราต้องหายใจ 1 รอบนะฮะต่อ 1 การยกเนี่ยเราจะหมดลมหายใจก่อนนะครับผมก็เลยแนะนำให้ทำแบบนี้ก็คือ 1 2 3 หายใจออก เข้าออกเข้า ออกเข้าออกเข้าออกแบบนี้นะครับทำให้เราหายใจได้ถี่ขึ้นนะครับหรือบางคนเนี่ยมีความจุปอดที่มากกว่านะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้นะครับคือหายใจเข้า ออก ผ่อนออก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 เข้า โอเคนะครับทีนี้เรามีเทคนิคพิเศษมานำเสนอกันนะครับก็คือเทคนิค Valsalva Maneuver นะครับเทคนิคการหายใจนะครับทำให้เรา squat ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับคำเตือนนะฮะสำหรับเทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีความดันสูงนะครับแล้วก็ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มหัด squat นะครับแต่เหมาะสำหรับคนที่เริ่ม squat มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับที่อยากจะใช้เทคนิคนี้ทำให้เรา save หลังได้มากขึ้นเพียงแค่เราหายใจนะครับก็เดี๋ยวให้โต๊ดเป็นคนลองทำให้ดูนะครับโอเคนะครับ step ง่ายๆเลยก็คือปกติเนี่ย squat นะเราก็จะหายใจ ลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออกใช่ไหมครับทีนี้มันจะมีอีกเทคนิคหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการกั้นหายใจนะครับระหว่างที่เราลงนะเดี๋ยวให้โต๊ะทำ body weight ให้ดูก่อนนะครับอ่ะลองลงตอนนี้หายใจเข้า อึ๊บแล้วปกติเราก็จะขึ้นมาเลยหายใจออกถูกไหมครับทีนี้นะครับอธิบายหลักการของเทคนิคนี้นิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่าในสภาวะในท้องของคนเราเนี่ยนะครับมันมีลมอยู่นะครับแล้วก็ลมเนี่ยเวลาเรามันเก็บลมในท้องเนี่ยมันช่วยรักษาเขาเรียกว่าความดันของช่องท้องนะครับซึ่งเรียกว่า intra abdominal pressure นะครับซึ่งถ้าเกิดเราสามารถมีความดันในช่องท้องตรงนี้สูงขึ้นนะครับมันก็ทำให้เรามี support ในช่วงช่องท้องทำให้กระดูกสันหลังเราทำงานน้อยลงนั่นเองนะครับดังนั้นสำหรับคนที่ squat น้ำหนักเยอะๆนะครับถ้าเราใช้ท่านี้จะเป็นการที่เราเอาง่ายๆเขาใช้ลมเนี่ยนะครับเป็นตัว support กระดูกสันหลังได้นะครับก็อยากจะให้ลองใช้ดูเทคนิคในการทำนะครับก็คือการหายใจเข้าหายใจเข้า จากนั้นกั้นหายใจไว้ตอนนี้นะครับถึงจุดนี้เราจะกั้นหายใจก่อนนะครับพอตรงนี้ยังกั้นหายใจอยู่แล้วขึ้นมาเนี่ยถึงจุดนี้นะครับค่อยหายใจออกทีเดียวฮึบนะครับก็จะเป็นสาเหตุว่าทำไมเราเห็นนักยกน้ำหนักเราเห็นนักยกน้ำหนักเป็นสาเหตุว่าทำไมเราเห็นนักยกน้ำหนักบางคนนะครับเวลา squat ขึ้นมาปุ๊บเขาต้องออกเสียงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันหายใจออกอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับเพราะมีความดันอยู่ข้างในนะฮะจุดที่เราหายใจก็คือจุดที่เราเริ่มดันตรงนี้ขึ้นมานะครับพอขาเนี่ยจากตรงนี้เนี่ยขาขนานกับพื้นนะครับยังกั้นหายใจอยู่เพราะว่าหลังยังรับน้ำหนักเยอะแต่พอขึ้นมาถึงประมาณนี้นะครับหลังเริ่มรับน้ำหนักน้อยลงนะครับเราสามารถปล่อยลมออกมาได้แล้ว ถ้าเกิดว่าเราปล่อยลมออกหรือหายใจออกผิดจุดนะครับจะทำให้กระดูกสันหลังเราเนี่ยเกิดอาการที่โยกเข้าแบบนี้นะครับซี่โครงเราจะห่อนะครับพอซี่โครงห่อปุ๊บน้ำหนักบนหลังของเราเนี่ยนะครับก็จะไปกดบนกระดูกสันหลังมากขึ้น make sense ไหมเพราะว่าถ้าเกิดเราหายใจเข้าตอนนี้ บล็อกหลังไว้หายใจออกตอนนี้เนี่ยเราจะห่อนะครับดังนั้นเนี่ยการที่เรากั้นลมหายใจไว้ในจุดนั้นเนี่ยก็เป็นการบล็อกหลังของเราไว้นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองทำให้ดูกับเวท ทีนี้มาตรงนี้หายใจเข้าลึกๆ กั้นไว้ขึ้นตรงนี้หายใจออก ทีนี้ speed นะครับตอนที่ขึ้นมาขอ speed ลงช้าๆลึกๆลึกๆกั้นไว้ขึ้นหายใจออก speed นะครับดังนั้นตอนนี้ ลงหายใจเข้ากั้นตรงนี้ขึ้นหายใจออกนะครับผมก็จะเป็นการบล็อกกระดูกสันหลังเราให้มั่นคงมากขึ้นนั่นเองครับ โอเคนะครับอีกท่าหนึ่งที่เราหายใจผิดกันบ่อยๆนะครับก็คือท่า plank นะครับท่า plank นะครับเป็นอีกท่าหนึ่งที่ไม่ค่อยแนะนำให้คนความดันสูงเล่นนะครับเนื่องจากว่าหายใจกันไม่ค่อยถูกนะครับพอหายใจผิดปุ๊บเกิดความดันนะครับความดันขึ้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงในการเส้นเลือดในสมองแตกนะครับแต่การที่เล่น plank ให้ปลอดภัยนะครับสำหรับคนที่มีความดันสูงหรือคนทั่วไปนะครับก็ต้องหายใจให้ถูกต้องนะฮะ ทีนี้เวลาเราเกร็งท้องเนี่ยนะครับหลายๆคนเนี่ยมักจะเกิดอาการกั้นหายใจนะครับนะฮะวิธีการหายใจที่ถูกต้องเวลาเล่นแพลงก็ง่ายมากเลยนะครับกดท้องลงนิดนึงนะครับแล้วก็หายใจเข้าออกตามปกตินะครับทีนี้อยากจะให้ได้ใช้กล้ามท้องมากขึ้นนะครับกล้ามท้องในที่นี้คือ transverse abdominis นะครับก็ต้องหายใจที่ถูกต้องก็คือหายใจเข้าท้องป่องนะครับดีหายใจออกท้องแฟบนะครับทีนี้เวลาหายใจออกก็แขม่วท้องนิดนึงดีมากแล้วหายใจเข้า ท้องป่องดีมากนะครับถ้าเราหายใจแบบนี้ตลอดเวลานะครับนอกจากเราจะได้รับออกซิเจนเพียงพอนะครับเราก็ยังได้บริหารกล้ามเนื้อท้องภายในด้วยนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นความดันสำหรับคนที่เล่นท่าแพลงด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่ Fit Junction Studio นะครับก็เราสอนออกกำลังกายแบบมีหลักการนะครับไม่หักโหมไม่อดอาหารนะครับใครที่สนใจคอร์สออกกำลังกายก็สามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับหรือว่าไลน์มาถามเราได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับ Fit Junction Channel ออกรายการใหม่ทุกวันเสาร์แล้วก็กลางสัปดาห์นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะครับเพื่อติดตามรายการใหม่ๆของพวกเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ แสดงนะครับผมมีปัญหาเหมือนกันหมดเลยก็คือ
เมนไม่มา
เมนไม่มาค่ะ
จะมี pattern เดียวกันอดอาหารมาก่อนนะครับออกกำลังกายหนักนี่ไม่มากี่ปีละ
เกือบสาม
เปิดเลยมันมีขายอย่างสองอันเนี้ยค่ะหนูก็ฮะเออน้องมีแฟนหรือเปล่าคะอ๋อพี่หนูไม่มีหนูไม่มียังไม่
Abdominis ของเราเนี่ยไม่แข็งแรงลักษณะการทำงานของกล้ามเนื้อคล้ายๆกับเข็มขัดที่อยู่ระหว่างช่วงเอวของเราเนี่ยนะครับทำหน้าที่ที่จะบีบทุกอย่างที่อยู่ข้าง